รับไปเลย KKP GNP มูลค่า 100 บาท เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการและกรอกโค้ดนี้
ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับตรงประเด็นวันนี้นะครับผมจะมาสรุปบทวิเคราะห์รายเดือนนะครับที่เราออกไปเช้านี้ให้ฟังกันนะครับในส่วนของสาระสำคัญ นะครับก็จะมีสักประมาณ 3-4 เรื่องนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น เรื่องของมุมมองนะครับแนวโน้มเราคิดว่าหุ้นโลกเนี่ยหลังจากมีการปรับฐานมาเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับแล้วก็การปรับฐานที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากการ unwind ของ การลงทุนที่มีการกระจุกตัวเยอะนะครับก็หลายๆอันก็ make sense นะครับแต่ว่าหลายๆอันเนี่ยก็อาจจะเป็นการ unwind ที่รุนแรงนะครับเกินปัจจัยพื้นฐานไปนะครับก็ทำให้เราคิดว่าการลงทุนบางอันนะครับอย่างเช่น US ดอลลาร์นะครับหรือว่าหุ้นเทคนะครับ วันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันลงไปลึกไปหน่อยนะฮะแล้วก็เรามีการปรับ asset allocation ล่าสุดนะครับ จะมีการขยับน้ำหนักตัว high yield bond นะครับจาก underweight ขึ้นมาเป็น neutral นะครับ แล้วก็จะจบท้ายนะครับด้วย เหมือนกับเป็น frequently asked question นะครับ FAQs นะครับ3อัน นะครับว่าพอหุ้นโลกเนี่ยมันขยับขึ้นมาใกล้ๆจุดสูงสุดนะครับrecord high อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะไปต่อได้จริงเหรอนะครับอันที่2ก็คือว่าแล้วถ้าไปต่อเนี่ยอะไรจะเป็นตัวผลักดันนะครับแล้วก็ key risk นะครับความเสี่ยงหลักๆของการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับ ถ้าไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขอโทษทีครับเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับ ในรอบเดือนตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วจนถึง ปลายเดือนสิงหานะครับ จะเห็นว่าช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยจริงๆหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับลงไปแรงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการฟื้นตัวก็เกิดขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าพอจบเดือนเนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ 2% ครึ่ง นะครับแล้วก็bond yield นะครับมันมีการ reset ไปทำระดับที่ต่ำลงนะครับเพราะว่าวันนี้ Fed ส่งสัญญาณที่จะลดดอกเบี้ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับถ้าเราดูตารางทางด้านขวามือบนเนี่ยนะครับ หลักๆตัว bond yield ที่ลงนะครับจะเป็นระยะสั้นนะครับอย่าง2ปีลงไป30กว่า basis point นะครับ5ปีลงไปประมาณ20ก็ทำให้ตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับบวกมาประมาณ 1-2% นะครับ เราก็ส่งผลต่อเนื่องนะครับถึงการลงทุน alternative asset ที่มัน sensitive กับดอกเบี้ยนะครับอย่างเช่น global REIT ก็บวก 6% global infrastructure นะครับบวก 4% นะครับทองคำบวกประมาณ 2% กว่า และอีกอันนึงที่ move ค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับ โดยเฉพาะดอลลาร์เทียบกับไทยบาทนะครับดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงเทียบกับไทยบาทถึง 4% นะครับในเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็น move ที่แรงมากนะครับในเดือนเดียวสามารถ move ได้ 4% เนี่ย แล้วก็กับสกุลเงินหลักอื่นๆนะครับดอลลาร์ก็อ่อนตัวลงหมดเลยนะครับ โอเค สมมุติฐานนะครับถ้าจำกันได้นะครับเรามีการคุยเมื่อต้นเดือน ที่ผ่านมาต้นเดือนสิงหานะครับ เราคิดว่า ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าเป็นการ unwind นะครับของ crowded trade นะครับหรือว่าการลงทุนที่มันมีเงินเม็ดเงินไหลเข้าไปเยอะนะครับแล้วก็พอไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดเป๊ะๆนะครับก็เลยเกิดการ unwind รุนแรงนะครับก่อนหน้านี้ก็คือมันมีธีมนะครับของการที่เศรษฐกิจสหรัฐแข็งแรงมากๆนะครับก็เชื่อว่าเงินเฟ้ออาจจะลงช้า นะครับแล้วก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันค้างสูงยาวนานนะครับการลงทุนที่ลงตามธีมนี้นะครับเม็ดเงินมันก็เข้าไปเยอะมากเกินไปนะครับก็เกิดการ unwind ขึ้นรุนแรงนะครับหลังจากตัวเลขมันเริ่มอ่อนตัวลงมาบ้าง นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับในอีกขาหนึ่งเวลา unwind ไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีบางเทรดบางการลงทุนเนี่ยที่ unwind แรงเกินไปเหมือนกันเกินปัจจัยพื้นฐานนะครับเราก็ identify ออกมา2อันนะครับที่คิดว่ามันลงลึกไปแล้วก็เป็นโอกาสในการลงทุนนะครับอันแรกที่ตีกรอบไว้นะครับก็คือพวก หุ้น high quality stock นะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มเทคขนาดใหญ่ นะครับที่วันนี้Magnificent Seven นะครับ7นางฟ้าเนี่ย ถึงแม้จะฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแต่ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดประมาณสัก 10% แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับที่เราคิดว่ามันอ่อนตัวมากเกินไปนะครับเทียบกับปัจจัยพื้นฐานของดอลลาร์เองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องเศรษฐกิจก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ตลาดตกใจนะครับตัวเลขการจ้างงานเดือนตุลานะครับ ที่ออกมาเมื่อต้นเดือนสิงหาเนี่ย ต้องบอกว่าตัวเลขที่สำคัญในสหรัฐหลังจากนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะโอเคหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ISM Service นะครับไม่ว่าจะเป็น Jobless Claim นะครับซึ่งปรับตัวลดลงมาจากเดือนกรกฎานะครับเพราะว่าผลของเฮอริเคนมันเริ่มหายไปนะครับตัวเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับก็แสดงให้เห็นว่ามันปรับลงแบบค่อยเป็นค่อยไปสะท้อนกับการอ่อนตัวของเศรษฐกิจหรือ demand ที่ลงมาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ได้รุนแรงนะครับไม่ได้เป็นปัญหาของเรื่องอุปสงค์หรือความต้องการซื้อในประเทศแต่อย่างใดนะครับ อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับคือ retail sale นะครับขวาด้านขวามือบนนะครับก็ออกมาดีมากเลยนะครับโต 1% month on month นะครับถือว่าเป็น month on month growth ที่แรงมากนะครับแล้วก็อยากจะสรุปที่กราฟขวาล่างนะครับอันนี้ พอดีได้ข้อมูลล่าสุดเข้าไปนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศ personal consumption นะครับซึ่งออกมาแข็งแรงมากนะครับทำให้ GDP tracking นะครับถ้าเราไปดูของ Atlanta Fed เนี่ยวันนี้จากเดิมนะครับมันแผ่วลงมาประมาณสัก 2% นะครับซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับมันเด้งขึ้นมาอีกรอบมาอยู่ที่ 2.5% มันสรุปในหน้านี้นะครับภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเป็นการชะลอตัวจากปีที่แล้วแต่ว่ายังอยู่ระดับการเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ ไปดูตลาดแรงงานนะครับที่จะเป็นที่สนใจเป็นพิเศษนะครับ ถ้าดูซ้ายมือนะครับแทนที่เราจะไปดูแค่อัตราการว่างงานนะครับหรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับเราไปดูตัวเลขรวมๆอื่นๆประกอบกันนะครับหลายๆตัวเลยนะครับ indicator หลายๆตัวเนี่ยจะเห็นว่าในภาพรวมนะครับมันชะลอตัวลงมานะครับใกล้ๆกับระดับก่อนโควิด นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมต้องถือว่าไม่ได้อ่อนแอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเราแยกออกมาทางด้านขวามือนะครับอันนี้จะเป็นกราฟของ Job Opening Job Opening เนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนนะครับถึง demand นะครับของนายจ้างนะครับว่ามีความต้องการการจ้างลูกจ้างเนี่ยมากน้อยแค่ไหน มีตัวเลขนะครับที่ค่อนข้างอัปเดตหน่อยเป็นเส้นสีส้มนะครับอันนี้เป็นแพลตฟอร์มการหางานของภาคเอกชนนะครับซึ่งก็ล้อๆกับตัวเลขทางการเส้นสีน้ำเงินนะจะเห็นว่า ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะครับจนถึงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเริ่มทรงตัวแล้วนะครับไม่ได้ลดลงต่อละแล้วก็ทรงตัวที่ระดับเหนือกว่าก่อนโควิดนะครับประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นว่าความต้องการทางด้านแรงงานเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ แต่ว่านะครับมีแต่นิดหนึ่งนะครับก็คือว่า เราเห็นนะครับช่วงหลังเนี่ยมีการอพยพนะครับของแรงงานเข้ามาในสหรัฐเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็คนอพยพที่เข้ามาใหม่เนี่ยอัตราการว่างงานจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะหางานได้ช้ากว่าคนอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญของอเมริกาในตอนนี้อันหนึ่งก็คือว่า เศรษฐกิจอเมริกาต้องพยายาม absorb นะครับแรงงาน supply ใหม่เนี่ยเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับให้หางานทำให้ได้ นะครับซึ่งเราคิดว่าด้วย demand ของนายจ้างผู้ประกอบการที่ยังดีอยู่นะครับแล้วก็การที่เฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยช่วยนะครับเราเชื่อว่าการ absorb ตรงนี้น่าจะเป็นไปได้โดยไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านะครับเหตุผลอันนึงที่เราคิดว่าค่าเงินดอลลาร์มัน ถูกเกินไปนะครับแล้วก็เป็นระดับที่น่าเข้าไปซื้อนะครับแถวๆ 3-4 บาทต่อดอลลาร์นี่นะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเราคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่แรงเท่ากับที่ตลาดเชื่อตลาดวันนี้มองจะลด 100 basis point ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับเรามองว่าลด 75 นะครับการประชุมเหลือ 3 ครั้งลดครั้งละ 25 จะไม่มีครั้งไหนที่ลด 50 basis point นะครับแต่เราอาจจะผิดได้เหมือนกันนะครับคือเราเชื่อว่าตัวเลข การจ้างงานนะครับเดี๋ยวจะมีวันศุกร์นี้นะครับตัวเลขสำคัญก็คือเป็น August payroll นะครับ unemployment rate นะครับ เราเชื่อว่ามันจะฟื้นตัวจากผลของเฮอริเคนที่หายไปนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ฟื้นตัวชัดเจนนะครับหรือปรากฏว่าแย่ลงเนี่ยโอกาสการปรับลด 50 basis point สูงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนลงไปได้ต่อเหมือนกันนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้พาวเวลนะครับแล้วก็เฟดเนี่ยเขาท่าทีชัดเจนนะครับเขาค่อนข้างมีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเลขตลาดแรงงานแล้วก็บอกค่อนข้างชัดๆเลยนะครับว่าถ้าตัวเลขมันแย่ลงเนี่ยเขาก็จะ เร่งนะครับปรับลดดอกเบี้ยนะครับในอัตราที่เร็วขึ้นนะครับเขาส่งสัญญาณอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับวันศุกร์นี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะ อันนี้เราพูดไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับ มุมมองของเราต่อค่าเงินนะครับอันแรกก็คือว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ย peak ไปแล้วก็จริงในปี 2022 นะครับแต่เชื่อว่ามันจะไม่ได้เป็นขาลงแบบยาวๆนะครับจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ อันที่ 2 ก็คือการลดดอกเบี้ยของ Fed นะครับครั้งแรกนะครับวงจรลดดอกเบี้ยมาถึงไม่ได้หมายความว่าดอลลาร์จะเป็นขาลงนะครับมันมีทั้งขาลงทรงตัวแล้วก็ขึ้นได้นะครับขึ้นกับปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับการเติบโตแล้วก็ส่วนต่างดอกเบี้ยกับที่อื่นในโลกนะครับ อันที่3นะครับคือเรื่องของมุมมองทางฝั่งของไทยบ้างนะครับเราเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานของไทยเนี่ยไม่เอื้อต่อค่าเงินที่แข็งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามีปัญหาการแข่งขันด้านการส่งออกนะครับทั้งปริมาณการส่งออกแล้วก็ราคาที่ถูกแข่งขันนะครับโดยเฉพาะจากจีนแล้วก็เรื่องของต้นทุนการนำเข้าพลังงานที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับหรือกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาในประเทศเนี่ยมันจะไม่ดีเหมือนก่อนโควิดนะครับ เชื่อว่าประมาณสัก 2-3% ของ GDP ก่อนโควิดเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณสัก 8% เพราะฉะนั้นยังมองกรอบค่าเงินดอลลาร์ไทยบาทนะครับที่ 34-38 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่ 34 นะครับก็เป็นโอกาสในการ สะสมซื้อนะครับค่าเงินดอลลาร์ได้นะครับ อันนี้ก็ปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจนะครับสหรัฐ อาจจะ GDP อ่อนตัวลงมาแต่ยังสูงกว่าประเทศ develop market อื่นๆอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนต่างดอกเบี้ยทางด้านขวามือนะครับเส้นสีน้ำเงินของสหรัฐเนี่ยยังสูงกว่าประเทศอื่นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดอลลาร์นะครับจะเป็นตัวช่วย hedge ความเสี่ยงนะครับในกรณีที่ทรัมป์ชนะ แล้วก็อาจจะออกนโยบายอะไรที่สุดโต่งนะครับอย่างเช่นเรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ถึงแม้คามาลาแฮร์ริสนะครับจะมีโพลที่ตีตื้นขึ้นมานะครับโดยเฉพาะใน swing state เนี่ยแต่กลายเป็นว่า prediction market นะครับยังให้โอกาสการชนะของทรัมป์กับแฮร์ริสค่อนข้างจะสูสีเพราะฉะนั้นก็ยังมีความเสี่ยงที่ทรัมป์จะชนะแล้วก็ออกมาตรการสุดโต่งนะครับถ้ากรณีนั้นเนี่ยดอลลาร์อาจจะเกิด flight to safety แล้วแข็งขึ้นมาได้นะครับ ไปดูลึกขึ้นนิดนึงนะครับนี่ผมเป็นสไลด์ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าค่าเงินดอลลาร์ที่มันอ่อนลงไปเนี่ยในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเกิดจากค่าเงินยูโรที่มันแข็งขึ้น นะครับ ถ้าไปดูสัดส่วนนะครับใน dollar index 100% เนี่ยจะมีตะกร้านี้จะมีค่าเงินยูโรอยู่ประมาณ 58% นะครับเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับทางด้านขวามือ ถามว่าทำไมยูโรเนี่ยเราฟังข่าวตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับทำไมมันถึงจะแข็งได้แรงขนาดนี้นะครับเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า Fed เนี่ยเขาเริ่มส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็จะดูแลตลาดแรงงานพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยเร็วด้วยถ้าเกิดตลาดแรงงานมันอ่อนแอลงแต่ว่าทางฝั่ง ยุโรปเนี่ยนะครับยังมีท่าทีที่ค่อนข้างเข้มงวดอยู่เลยนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนกับของเยอรมันเนี่ยออกมา อ่อนกว่าคาดนะครับแต่ว่าก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับของ ECB ที่ออกมาท่าทีขึงขังอยู่เลยนะครับแล้วก็ไปดูนะครับการปรับ ในแง่ของเรียกว่าเป็น economic surprise นะครับกราฟทางด้านซ้ายมือเนี่ยเส้นสีน้ำเงินคือของยูโรนะครับก็คือเทียบว่าตัวเลขของเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาในช่วงหลังเนี่ยเทียบกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์เนี่ยมันดีหรือแย่ยังไงนะครับจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับของยูโรเนี่ยเทียบกับเส้นสีส้มของอเมริกาเนี่ยเส้นสีน้ำเงินมันจะอ่อนแอกว่า เพราะฉะนั้นจริงๆเราคิดว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยยูโรไม่ควรจะแข็งได้ขนาดประมาณ 1.1 กว่าดอลลาร์ต่อยูโรได้นะครับมันควรจะกลับลงไปอ่อนกว่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอท่าทีของ ECB นะครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าเขาจะดู Data แล้วก็จะปรับลดดอกเบี้ยนะครับในอัตราที่ล้อกับทาง Fed นะครับเพราะฉะนั้นค่าเงินยูโรเนี่ยก็น่าจะอ่อนลงมาได้นะครับ ไปดูประเด็นอื่นนะครับ เราพูดถึงหุ้น tech ไปแล้วนะครับหุ้น tech เนี่ยจริงๆเราอยากจะให้ลงทุนผ่านสิ่งที่เรียกว่า expanded tech นะครับ ตัว Magnificent Seven นะครับลงมาลึกก็จริงนะครับแล้วก็ ปัจจัยพื้นฐานนะครับถ้าเราดูผลประกอบการของ NVIDIA ล่าสุดนะครับถึงแม้เวลาประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยหุ้นจะลงแรงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไปดูกำไร ยอดขายนะครับหรือว่า guidance เนี่ยออกมาสูงกว่าคาดหมดเลยนะครับแค่ว่าการให้ guidance ในแง่ยอดขายในไตรมาสปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่ดีพอเท่ากับ มุมมองของนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนหลายๆคนที่อาจจะมองไว้เยอะมากๆนะครับก็เลยมีการปรับการคาดหวังอะไรกันนิดหนึ่งครับแต่ว่าถ้าไปดูงบของ NVIDIA เนี่ยมันยังสะท้อนให้เห็นนะครับว่าความต้องการ AI ทางด้านต้นน้ำเนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่นะครับในแง่ของชิปประมวลผลแบบ Advanced นะครับที่ไปประมวลผล AI นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูกว้างขึ้นนะครับในต้นน้ำเนี่ยมันก็จะมีบริษัทที่เป็นอย่าง Memory นะครับหรือว่าพวก ฮาร์ดแวร์นะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็น Network เนี่ยกลายเป็นว่ามันมีการปรับประมาณการของปี 2025 เนี่ยที่แรงนะครับกว่า Computer Chips ด้วยซ้ำไปนะครับกว่า Semiconductor ด้วยซ้ำไปนะครับแสดงให้เห็นว่ามันเริ่มมีการขยายวงนะครับในต้นน้ำของ AI มากขึ้นนะครับแล้วเราเชื่อว่าในระยะถัดไปเนี่ยมันก็จะมีการขยายวงนะครับออกไปสู่อุตสาหกรรมข้างเคียงอื่นๆนะครับอย่างเช่นซอฟต์แวร์นะครับหรืออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากให้ลงทุนนะครับที่กว้างขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า expanded tech นะครับก็จะมีทั้ง หุ้น7นางฟ้าก็มีนะครับแล้วก็พวกต้นน้ำ semiconductor พวกนี้นะครับรวมทั้งกลุ่มซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ emerging market ex China นะครับ เราไม่ได้กล่าวมันในตอนแรกนะครับว่ามันถูกเทขายแรงและน่าสนใจเพราะว่าราคาวันนี้มันฟื้นตัวขึ้นไปที่ระดับใกล้ๆ record high อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าดูในแง่ valuation PE นะครับ เราตัดช่วงการเทขายนะครับในเดือนเมษายนกับช่วงเดือนสิงหาคมออกไปนะครับระดับ PE เนี่ยมันกลับลงไปใกล้ๆกับระดับช่วงต้นปีนะครับประมาณเดือนมกราคมกุมภาถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเพราะว่า ถึงแม้ราคามันจะใกล้ record high นะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมันโตดีกว่าหุ้นโลกมากๆนะครับถ้าดูกราฟซ้ายบนนะครับเส้นตรงกลางเนี่ยจะเป็นการปรับประมาณการกำไรของหุ้นโลกนะครับเส้นบนสุดเนี่ยจะเป็นของ emerging market ที่ไม่รวมหุ้นจีนนะครับเห็นว่ามันแรงกว่าเยอะทำให้วันนี้ PE ถึงแม้ราคา index เนี่ยจะใกล้ record high แต่ว่า PE เนี่ยวันนี้ยังดูค่อนข้างน่าสนใจอยู่เลยนะครับแล้วก็ประกอบกับการที่ Fed จะเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะช่วยให้เกิด fund flow นะครับไหลกลับเข้ามาใน ตลาดเกิดใหม่นะครับแล้วก็ช่วยในแง่ของ valuation นะครับให้ มันสามารถเทรดในระดับที่ สูงขึ้นได้นะครับ ถัดไปนะครับอันนี้จะเป็น คำแนะนำในการปรับ asset allocation รอบนี้นะครับเรามีการให้คำแนะนำนะครับเพิ่ม high yield จาก underweight นะครับมาเป็น neutral แล้วก็ไปใช้น้ำหนักจากตราสารหนี้คุณภาพสูงนะครับที่ overweight อยู่นะครับลดลงมาส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ายังเหลือ overweight อยู่เล็กน้อยนะครับ เรายังเชื่อว่าวงจรดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจะ benefit หรือเป็นประโยชน์กับตราสารหนี้ในภาพรวมนะครับแต่อยากจะขยับน้ำหนักไปให้ high yield มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าก่อนหน้านี้ high yield มันถูกกดดันหนักนะครับโดยเฉพาะ rating ต่ำๆอย่าง Triple C นะครับเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยสูงๆนะครับ Triple C เขาจะมีหนี้เยอะนะครับแล้วก็การ refinancing เนี่ยก็ยากนะครับพอ วงจรการลดดอกเบี้ยกำลังจะมาถึงนะครับแรงกดดันตรงนี้มันจะลดลงไปเยอะนะครับแต่ว่าถ้าไปดูก่อนหน้านี้นะครับปัจจัยพื้นฐานของ High Yield เองเนี่ยมันก็ดีขึ้นมาตามลำดับนะครับดูกราฟขวามือนะครับอันนี้จะเป็นการ net upgrade downgrade นะครับ rating ของ High Yield ทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าเส้นสีส้มนะครับในภาพรวมเนี่ย2เดือนล่าสุดนะครับ มันปักลงเนี่ยแสดงว่าเป็น net upgrade แล้วนะครับจึงดีขึ้นตั้งแต่ก่อนจะลดดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือ default rate นะครับดูกราฟซ้ายมือนะครับ High yield ก็ปรับตัวลดลงมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องของคุณภาพของ High yield นะครับต้องบอกว่าภาพต่างจากในอดีต 20 กว่าปีที่ผ่านมาเยอะ นะครับ ตัวที่มี rating สูงสุดใน High yield ก็คือ B 2 ตัวนะครับ Double B นะครับสีน้ำเงินกราฟซ้ายบนนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีแค่ประมาณ 30% ของตะกร้า High yield ทั้งหมดนะครับวันนี้มี 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กราฟซ้ายล่างนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเวลาออก High Yield Bond นะครับผู้ออกเนี่ยมักจะไม่ให้หลักประกันใดๆนะครับก็จะเป็นแบบ unsecure bond ซะเยอะนะครับเป็นแท่งสีเหลืองๆนะครับแต่เห็นว่าตั้งแต่เกิดโควิดเป็นต้นมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยน แนวโน้มตรงนี้นะครับกลายเป็นว่ามีการให้หลักประกันเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น unsecure bond เนี่ยก็ลดลงมาตามลำดับนะครับ อันนี้ไปดู interest coverage ratio นะครับกราฟซ้ายมือก็คือกำไรเงินสดนะครับแล้วก็เอาไปหารด้วยภาระเรื่องดอกเบี้ยนะครับจะเห็นว่ามันแย่ลงมาช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆปี 2022-23 แต่ว่าวันนี้มันเริ่มมาทรงตัวนะครับในระดับ coverage ratio ที่เหนือกว่าก่อนโควิดหรือเท่ากับก่อนโควิดนะครับไม่ได้แย่กว่าแต่อย่างใดแล้วก็กราฟขวามือนะครับเป็นเรื่องของอัตราส่วนหนี้นะครับ วันนี้จะใกล้ๆกับก่อนโควิดนะครับไม่ได้มีอัตราส่วนหนี้ที่เยอะกว่านะครับ ไปดูที่ valuation นะครับก็ต้องบอกว่าเราก็อาจจะ miss โอกาสที่ดีที่สุดนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันเกิดการเทขาย high yield ค่อนข้างแรงช่วงหนึ่งนะครับ spread เนี่ยถ่างขึ้นไปเร็วมากนะครับ ซ้ายมือนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับเทาๆเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันลดลงมาเร็วเหมือนกันนะครับเพราะตลาดฟื้นตัวเร็วแต่ถึงแม้ spread มันลดลงมาแล้วนะครับ เราไปดูกราฟขวามือนะครับผมเทียบสัดส่วนของ spread นะครับกับ total yield นะครับก็คือว่า investor เนี่ยได้รับส่วน ชดเชยนะครับจากความเสี่ยงทางด้านเครดิตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเห็นว่าส่วนชดเชยความเสี่ยงตรงนี้มันมีสัดส่วนที่เยอะขึ้นนะครับถึงแม้ spread โดยรวมจะค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ถ้าไปเอา spread โดยรวมไปบวกกับ ตัว Treasury yield แล้วนะครับออกมาเป็น total yield ของ high yield นะครับกลับมาดูที่กราฟซ้ายมือเส้นสีแดงนะครับ 7% กว่านะครับยังถือเป็นระดับที่พอใช้ได้เลยนะครับ ก็สรุปว่า valuation ไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้นนะครับถือว่าใช้ได้แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า Fed ลดดอกเบี้ยนะครับตามที่เราแล้วก็ตลาดคาดการณ์นะครับ อันนี้ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้คล้ายๆกับหุ้นเลยนะครับถ้าเราไปแยกดูในช่วงที่เกิดการลดดอกเบี้ย แต่ว่าไม่ได้เกิดภาวะ recession ตามมานะครับ performance ของ high yield จะเป็นเส้นสีน้ำเงินทางด้านขวาบนนะครับจะเห็นว่ามันจะดีกว่านะครับค่าเฉลี่ยนะครับในทุก วงจรการลดดอกเบี้ยเส้นสีม่วงนะครับแล้วก็ดีกว่าอย่างชัดเจนในกรณีถ้าเกิดว่ามันมี recession ตามมาคือเส้นสีแดงอันนี้เป็นโอกาสนะครับที่ เป็น cycle ที่ดีของ high yield นะครับถ้าเกิดการลดดอกเบี้ยโดยที่ไม่เกิด recession ตามมานะครับ โอเคไปถึงเรื่อง FAQ เกี่ยวกับหุ้นนะครับก็จะมีคำถามที่เราได้รับมาหลักๆสัก3เรื่องนะครับอยากจะตอบให้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับอันแรกก็คือหุ้นมันขึ้นมาระดับใกล้ๆ record high แล้วนะครับหุ้นทั่วโลกยังน่าลงทุนอีกเหรอหรือว่าหุ้นมันยังจะไปต่อได้อีกเหรอนะครับ ตัวที่เราให้น้ำหนักที่สุดนะครับในแง่การวิเคราะห์เนี่ยคือไปวัดตัว cycle นะครับไม่ได้ไปวัดตัวระดับของ ราคา index นะครับถ้าตัว cycle เนี่ย indicator ที่เราคิดว่า มี predicting power ที่ดีที่สุดอันหนึ่งนะครับก็คือ global wave นะครับ global wave เนี่ยเป็นขาขึ้นมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับปกติมันจะเป็นขาขึ้นประมาณสัก2ปีนะครับ18 เดือนจนถึง2ปีเป็นอย่างน้อย นะครับแล้วก็พอผ่านไป 7-8 เดือนแรกเนี่ยนะครับ เราไปดู return กันนิดนึงนะครับว่ามันก็จะตกประมาณสัก 17% นะครับแต่ว่าถ้าเรามองต่อไปอีก12เดือนข้างหน้านะครับถ้ามันยังเป็น cycle ขาขึ้นต่อเนื่องเนี่ยอีก12เดือนถัดไปเนี่ยมันมักจะให้ return เฉลี่ยประมาณสัก 10% ก็ยังเป็นระดับที่ใช้ได้อยู่เลยนะครับ อันที่2นะครับถามว่าอะไรจะเป็น driver ที่สำคัญนะครับให้หุ้นมันขึ้นได้ต่อนะครับตอบสั้นๆก็คือกำไรนะครับวันนี้อัตราส่วนการปรับประมาณการกำไรนะครับ earning revision ratio นะครับ ถ้าตัดหุ้นจีนออกไปนะครับเอาแค่หุ้นทั่วโลกไม่รวมหุ้นจีนนะครับอัตราส่วนจะอยู่ที่ 1 นิดๆนะครับแล้วก็ถ้ามาดู pattern ในอดีตนะครับ ERR Earning Revision Ratio กราฟทางด้านขวามือนะครับถ้าตก 1 กว่าๆเนี่ยอัตราการเติบโตกำไรนะครับจะตกเฉลี่ยประมาณสัก 10% นะครับต่อปีนะครับ คำถามที่3นะครับความเสี่ยงคืออะไรนะครับก็ต้องยอมรับว่าเวลามันหุ้นมันขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องจับตามองเรื่องความเสี่ยงกันนิดนึงนะครับความเสี่ยงที่เรากลัวอย่างแรกเลยนะครับก็คือ earning ไม่ไปต่อกำไรไม่ไปต่อนะครับแต่ว่า early indicator ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การส่งออกเกาหลีไต้หวันนะครับยังดูดีอยู่นะครับเรื่องของ AI capital expenditure cycle นะครับการลงทุน AI เนี่ยก็ยังไปต่อนะครับ ผลประกอบการอย่างที่เล่าไปนะครับ NVIDIA ก็ออกมายังสนับสนุนนะครับว่ายังมี demand ในแง่ของชิปการประมวลผล AI ที่ยัง strong อยู่เลยนะครับความเสี่ยงอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการที่ตลาดอาจจะ bullish มากเกินไปนะครับวันนี้ถ้าเราไปดู indicator sentiment ของตลาดนะครับ มันลดความ bullish ลงมาระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ความเสี่ยงสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ trade war นะครับ เราคิดว่าอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องดูแลเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่การเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากถ้าไป position ล่วงหน้า เยอะๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีกับพอร์ตนะครับเราก็แนะนำให้ position แค่บางส่วนนะครับรับกับความเสี่ยงตรงนี้นะครับอย่างเช่นนอกจากมีหุ้น emerging market ex China นะครับที่เป็น region ที่น่าจะเติบโตดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็อยากให้มีหุ้น US ด้วยนะครับจะ defensive กว่าหน่อยนะครับเวลาที่เกิด trade war เนี่ยหุ้น US น่าจะทนทานกว่าหุ้นที่อื่น นะครับแล้วก็เรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะครับถ้าเกิด trade war ขึ้นนะครับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์จาก flight to safety กลับไปที่สหรัฐนะครับ ครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจบไปนะครับ ที่หน้านี้นะครับ คือเราคิดว่าหุ้นไปต่อนะครับหลังจากปรับฐานในเดือนสิงหาคมแล้วนะครับแล้วก็การลงทุนที่น่าสนใจนะครับหลังจากเกิดความปั่นป่วนในตลาดเกิดขึ้นนะครับวันนี้คือค่าเงินดอลลาร์นะครับเราคิดว่าค่อนข้างถูกแล้วก็หุ้น tech นะครับแต่ว่าแนะนำเป็น expanded tech นะครับผ่านกองทุน KKP Tech นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะให้ใช้เป็นเวอร์ชัน unhedged เลยนะครับเพราะว่าจะได้2เด้งในทีเดียวนะครับก็คือได้ exposure ในหุ้น tech ด้วยนะครับแล้วก็ได้การลงทุนที่มี exposure ในค่าเงินดอลลาร์ซึ่งปัจจุบันเราคิดว่าค่อนข้างถูกนะครับ อันถัดไปนะครับก็ให้ขยับนะครับ high yield จาก underweight ขึ้นมาเป็น neutral นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเรายังชอบหุ้น emerging market ex China นะครับเป็นหุ้นที่มีโอกาสนะครับเป็น region ที่มีโอกาสให้การเติบโตกำไรที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าเกิด Fed ลดดอกเบี้ยตามคาดนะครับก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับเวลา 11:15 น.ครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile